สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับกับบรรยากาศช่วงบ่ายๆนะครับ ฝนตกนะครับเมื่อเช้าครับดูครับแม่คำแพงครับ แม่คำแพงทำไมไม่เลอะอย่างเงี้ยแม่ นี่นะครับดูครับขอแล้วครับ เออ มา เอา นี่ครับดูครับ ต้องให้มีเสียงนิดหน่อยนะครับ ฮาวฟ้านะครับ ผมบ้านผมเขาเรียกว่าฮาวฟ้าฮาวฝนนะครับนี่ครับ แม่คำแพงนะครับ ก็ได้สปาขี้โคลนนะครับ อย่างสมใจเลยนะครับนี่ครับ ดูครับ นี่นะครับ แม่คำแพงคนสวยนะครับ สวยสุดที่สุดรักช้างช้างทองคำนะครับนี่ครับ นี่ครับ ขอแล้วครับดูครับนี่ครับ โอ้โหแม่เอ้ยแม่ได้สวยงดงามขนาดยิ่งนี้ ขี้โคลนนะครับ เป็นชอบเล่นขี้โคลนเป็นชีวิตจิตใจเลยนะครับ แม่คำแพงคนสวยดูอีกมุมครับพ่อพายดอยครับ อยู่ในหลังคานะครับ ก็ไม่มีอ่า ขี้โคลนนะครับ เล่นนะครับนี่ครับ ไม่เล่นขี้โคลนนะครับนี่ครับ เล่นนะครับ แต่เล่นน้อยนะครับ ผมสู้แม่คำแพงไม่ได้นะครับครับ แม่คำแพงของเรานะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ทีมงานช่างก็กำลังเทพื้นนะครับ ฝนตกนะครับ วันนี้ไม่สามารถอ่ามาเทพื้นได้นะครับ ก็ ดูแฉะนิดนึงนะครับ ศูนย์ที่ศูนย์รักช้างช้างทองคำของเรานะครับ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เอ้ นี่นะครับ อยู่นิ่งๆ นี่นะครับดูครับโอ้โหใหญ่มากๆเลยครับแม่คำแพงครับดูครับ ใหญ่เลยครับ เอฟ ซี ครับ อย่างใหญ่เลยนะครับ ดูครับดูบันท้ายแม่นะครับ ตันทุกสัดส่วนเลยนะครับ ควาญเบนก็มาทำคลิปวิดีโอนะครับ ให้กับ เอฟ ซี นะครับ ได้รับชมนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ ไม่ค่อยได้ลงเลย เพราะว่า ติดภารกิจอย่างหนักเลยนะครับ อย่างมากเลย นี่ครับ ในสระนี้ก็นี่ครับ นี่คือสระอาบน้ำของแม่คำแพงนะครับ เดี๋ยวนะครับ ทาง ทีมช่างก็จะมาฉาบปูนนะครับ เทปูเทปูนใหม่นะครับ เทน้ำใหม่นะครับ นี่ครับ นี่ดูครับ แม่คำแพงคนสวย ที่เล่นขี้โคลนของแม่นะครับ ที่ แม่นอนตรงนั้นนอนกลิ้งนอนเกือกเลยนะครับดูครับนู่นครับ เดี๋ยวไปชมพ่อพายจอนนี่กับน้องสงกรานต์กันนะครับผม นี่ครับ เอฟ ซี ครับดูครับพ่อพายดอยนะครับผม นี่พ่อพายดอยกับแม่คำแพงนะครับ เดี๋ยวคุณเบนจะพา เอฟ ซี นะครับ ไปรับชมอ่าทางเป็น พ่อพายจอนนี่นะครับ แล้วก็น้องสงกรานต์นะครับ ดูว่าจะเลอะหรือเปล่านะครับ พายดอย ครับสวยเลยครับสวย ครับไปสวย ทักทาย เอฟ ซี เร็วครับสวยดอย ครับสวยก่อน สวยนี่นะครับผม ครับสวยสวัสดี เอฟ ซี แล้วนะครับ พ่อพายดอยนะครับแม่คำแพงนนท์ครับผมครับ นี่ครับ เอฟ ซี มาเที่ยวนะครับ ก็ จะได้เห็นนะครับเอ่อ อย่างใกล้ชิดอย่างแน่นอนเลยนะครับ เพราะว่าทางพ่อพายไม่สามารถข้ามมาได้นะครับ ศูนย์เปิดเมื่อไหร่ครับ เอฟ ซี จะได้เข้ามาเห็นมาสัมผัส สวยๆแบบนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับ นี่ครับ ควาญเบนก็จะพา เอฟ ซี นะครับไปชมนะครับ อ่าพ่อพายเจนนี่กันนะครับผม ไปกันครับ ครับครับสวยๆครับผมนี่ครับสวัสดีครับแล้วนะครับ นี่พ่อพายจอนนี่นะครับ ดูครับ นี่คือพ่อพายจอนนี่พ่อพายจอนนี่ไม่ต้องโยนปะ อืม เฮ้ย นะครับ อาการตกมันก็ เริ่มหายแล้วครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเนี่ย เราให้ควันโป่งเช็คอยู่นะครับนี่ครับป้าก่อน เออละไม้ นี่นะครับพ่อพายจอนนี่ครับ ไปชมน้องสงกรานต์กันนะครับ นี่ครับน้องสงกรานต์นะครับสงกรานต์คนรอครับครับสวยสงกรานต์เร็วครับสวยก่อนเร็ว ครับสวยลูกเร็ว นี่นะครับ สีดอสงกรานต์นะครับนะครับ กินอิ่มฝนตกแล้วนะครับ ป้า ป้า เออ นี่นะครับ ก็หลังจากอาการแบบนี้คือเหมือนกับว่า ฝนตกนะครับผมเนี่ยครับ นี่น้องสงกรานต์ซีดอสงกรานต์นะครับ โอ้โหเสียงหมานะครับตอนนี้เยอะมากๆเลยนะครับหมา เฮ้ตึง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 เลยตึงตึงนี่ครับ เล่นแน่ตึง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 เร็วเต้โยกเอาโยกโยกโยกเอาขาขาเร็วเอาขาขาขาตึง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 นี่ครับ ชอบเล่นชอบมาหยอกนะครับน้องสงกรานต์นะครับ ก็นำคลิปวิดีโอนี้นะครับ มาให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ คนที่อยู่ต่างประเทศนะครับ คนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ที่เป็น เอฟ ซี ที่ไม่สามารถเดินทางมารับชมกับตัวเองได้นะครับ ก็ผมเองก็มาทำคลิปนะครับให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันตึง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 เอาขาขาขาเอาโยกโยกโยกเร็วใส่หัวเร็วใส่หัวเร็วโยกเอาโยกโยกโยกเอาโยกโยกโยกเร็วตึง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 เร็วสงกรานต์เร็ว น้องสงกรานต์นะครับ มีท่าพิสดารท่าแปลกๆนะครับ ตึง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 เร็วเอาโยกโยกโยกเอาขาขาขาเอาขาขาขาเอาโยกเร็วขาเร็วขาเอาขาขาเร็วเอาขาขาขาเอาโยกโยกโยกเอาขาขาขาเอาโยกโยกโยกโอ้ย เล่นแรงๆไม่เล่นกับสงกรานต์เราสงกรานต์เล่นแรงอ่ะ เล่นเบาๆเออ เล่นแรงเกินนะครับ นี่ สงกรานต์ปลาแม่นนะครับผมฉายาครับ นี่ครับ ก็วิดีโอนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ ให้กับทางควาญเบนซ์คนเลี้ยงช้างด้วยนะครับ ก็ ควาญเบนซ์ก็มาทำคลิปนะครับ ให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันครับ เช่นเคยนะครับผมนี่ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะครับอ้าวเอาสงกรานต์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 คนหล่อ สงกรานต์ครับผมสงกรานต์ครับผม คลิปรีวิวนี้นะครับ ขอลา เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้นะครับ กับภาพสวยๆของน้องสงกรานต์นะครับนี่ครับ สวัสดีครับ